นี่คือ BGPU PODCAST เรื่องเล่าประสบการณ์ชีวิตกว่าจะมาเป็นนักเตะ บี จี ปทุมยูไนเต็ด
เราก็ไม่รู้ว่าฟุตบอลที่เราเล่นอยู่เนี่ยมันจะไปถึงจุดไหน พ่อแม่เขาก็อยากให้เราเรียนจบ เพราะว่าเขาก็ไม่รู้อีกว่าฟุตบอลจะเลี้ยงชีพได้ไหม พอเวลามันผ่านไปปีสองปีมันเริ่มเราเริ่มปรับตัวได้ เริ่มลงล็อกแล้วตอนตอนที่อยู่เนี่ยมันเหมือนอยู่แล้วเราเราลืมตัวตนของเราไปตรงที่ว่ามันอาจจะสบายมากขึ้น สบายกว่าเดิม จนแบบว่าความทะเยอทะยานมันลดลงหรือเปล่า เรามาไกลมากอะไรเงี้ยแล้วจะมาแบบเสียเปล่าประโยชน์ มันก็ไม่มันก็ไม่มีอะไรดีขึ้น
สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับรายการ BGPU Podcast นะครับ อาจจะดูแล้วนะครับแปลกๆกันไปสักนิดหนึ่งนะครับ แต่ว่าช่วงนี้อย่างที่เราทราบกันอยู่นะครับโควิด สิบเก้า นะครับ ตอนนี้ยังอาละวาดไปทั่วนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ รายการของเราก็ขอเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมรณรงค์ในการใส่หน้ากากเข้าหากันนะฮะ เป็นหน้ากากอนามัยนะฮะ วันนี้นะครับเรามีแขกรับเชิญของเราก็เป็นหนึ่งในนักเตะที่ต้องบอกว่าอยู่กับทีมมาตั้งแต่เริ่มที่เป็นบางกอกกลาส เอฟ ซี จนถึงตอนนี้เป็น BGPU นะครับ นั่นก็คือนะครับเขาบอกว่าเป็นเจ้าชายกระต่ายแก้วนะครับ หรือพีรพงศ์พิชิตโชติรัตน์นั่นเอง สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่โยครับ
อ่านะฮะ เป็นยังไงบ้างฮะ ระหว่างการใส่หน้ากากเข้าหากันแบบนี้
<laughs>
ช่วงนี้สังคมเราจำเป็นที่จะต้องแบบนี้ก่อนนะ
save ไว้ก่อนครับพี่ save ไว้
นะฮะ โอเคนะครับ เราคงจะต้องมาพูดคุยกันนะครับ
ครับ
เรื่องราวของพีรพงศ์เนี่ยมีหลายเรื่องที่ต้องบอกว่าน่าสนใจ
ครับ
นะครับ เป็นตั้งแต่ประวัติชีวิตเลยนะครับ ก่อนที่จะมาเป็นนักฟุตบอลเองจริงๆแล้ว ครอบครัวของพีรพงศ์เองเนี่ย คุณพ่อ
ครับ
ก็เป็นนักกีฬาใช่ไหมครับ
ครับคุณพ่อเป็นนักรักบี้ครับ
นักรักบี้
ครับ
รักบี้นี่เล่นในระดับไหน
อ่าก็ที่ที่ได้ฟังคุณพ่อพูดก็เป็นนักกีฬาทีมชาติครับเป็นนักรักบี้ทีมชาติ
ทีมชาติเลย อืม
ครับแต่ก็เหมือนไปอยู่ในโรงเรียนที่เขาปลูกฝังเรื่องนี้ด้วยฮะ
เป็นโรงเรียนวชิราวุธหรือพปล
โรงเรียน พปลครับอยู่พปลครับราชวิทยาลัยครับ
พปลเพราะว่าเราอยู่นครปฐม
ครับบ้านบ้านผมอยู่ราชบุรีแต่ว่าพ่อเขามาเรียนก่อนแล้วก็
อืม อืม
อ่าพาผมมาเรียนตาม
อ่า นะฮะ คือจริงๆแล้วการที่มีคุณพ่อเป็นนักรักบี้
ครับ
ว่ากันไปจริงๆเนี่ยก็คือว่ามันก็ควรจะต้องมีอะไรที่มันซึมซับกัน เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยพอพ่อเป็นนักบอล
ครับ
ลูกก็อยากเป็นนักบอลตาม
ครับ
ตอนคุณพ่อเล่นรักบี้นี่เราทันไหม
ไม่ไม่ไม่ทันไม่ทันนะ
อ๋อไม่ทัน เพราะถ้าทันเนี่ยอาจจะมีการซึมซับกันเข้าไปถูกไหม
ไม่ใช่แล้ว ครับ
แล้วคุณพ่อว่าไงฮะ
ก็เหมือนเข้ามาที่อยู่โรงเรียนแล้วเขาก็ปลูกฝังว่าโรงเรียนเนี้ยแบบสอนทางด้านกีฬารักบี้นะแล้วก็พ่อเองก็เล่นรักบี้
อืม อืม
แล้วก็ประสบความสำเร็จประมาณนี้ครับก็เลยอยากให้ลูกเล่นตามพ่อ
อืม อืม
แต่ว่าเราก็เลยลอง
ลองเหมือนกัน
ครับลองเหมือนกันเพราะว่าเข้าไปตรงนั้นก็ สังคมในโรงเรียนเขาก็ เล่นรักบี้เป็นส่วนใหญ่
อืม
ก็ทุกคนก็ต้องเล่นเป็นอย่างเงี้ย
อ่าแล้วเราไปเล่นแล้วเป็นยังไงบ้าง
ก็ด้วยผมว่าตัวผมเล็กเกินไปอ่ะตอนนั้นเข้าป
อืม
ห้า ผมร้อยสามสิบเซนติเมตรนะฮะแล้วมันเล็ก
แล้วคนอื่นๆล่ะ
คนอื่นๆร้อยห้าสิบแล้วครับร้อยห้าสิบครับร้อยห้าสิบร้อยสี่ห้าอย่างเงี้ยฮะ
โอ้โห อ๋อถือว่าเราตัวเตี้ยตัวตัวเล็กกว่าพวกบรรดาเพื่อนๆ
ประมาณเนี้ย ผมตัวเล็กเลยครับ เพื่อนๆใช่ครับ
ในห้องเลยนะไม่ได้หมายถึงว่ารักบี้นะ
ใน ใช่ครับใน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 ที่บ้านที่อยู่ครับก็จะแยกเป็นบ้านๆนะครับ
อืม อืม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 
แต่ว่าก็ต้องเล่นครับเพื่อนๆเขาเล่นผมก็ต้องเล่น
แล้วเราเล่นแล้วรู้สึกสนุกไหมอะ
แต่พอเล่น มัน มันก็แรกๆมันก็ยังสนุกอยู่ฮะแต่พอมันรู้สึกว่ามันเจ็บตัวปุ๊บเนี่ยมันก็เริ่มต้องถอยละ
อืม อืม อืม
ร่างกายมันบ่งบอกแล้วว่าเฮ้ยมันไม่ใช่ทางละอะไรเงี้ยครับแต่ก็แต่ก็ยังเล่นอยู่ฮะ
อืม มัน เจ็บนี่ที่เจ็บเนี่ยคือเจ็บหนักขนาดไหนมีมีเหตุการณ์ไหม
เจ็บก็ส่วนมากจะเป็น tackle แค่นั้นครับแล้วแบบโดนเข่าเพื่อนอย่างเงี้ยแล้วมันก็เขียวไปทั้งแขนอย่างเงี้ย
อืมอืม
มันก็ พอมันทำอะไรไม่ได้เด็กๆมันปวดมันก็
อืม
เอาละเราก็เริ่มหนีห่างละแต่ว่าถ้ามีช่วงกีฬาของโรงเรียนเขาให้เล่นเราก็ต้องเล่น
อ่า อืมอืมอืม
ครับประมาณนี้ครับเพื่อนเพื่อนๆทุกคนเล่นเราก็ต้องเล่นตามอย่างเงี้ย
แล้วแล้วเราเล่นไปจนถึงตอนช่วงช่วงไหน
ต้องเล่นถึงม หกเลยครับ
ถึงมหก
ครับก็เล่นตั้งแต่ป ห้า มีกีฬามันจะเป็นรักบี้บ้านครับฟุตบอลบ้านกีฬาบ้าน
ครับ อืม อืม
มันก็ต้องเล่นทุกทุกปีครับ
ผมเข้าใจเข้าใจตรงที่ว่าคือรักบี้เนี่ยมันก็เป็นส่วนหนึ่งในกีฬาที่ที่มีเล่นอยู่
ครับ ครับ
ในโรงเรียนในทุกๆปีถูกไหม
ครับ ครับ
แต่ทีนี้พวกฟุตบอลเมื่อกี้ก็บอกว่ามี
มีครับมีครับ
แล้วแล้วเราเริ่มเล่นฟุตบอลเนี่ยคือตอนช่วงมไหนหรืออะไร
ก็เป็นป ห้า เหมือนกันครับพี่เล่นฟุตบอลด้วยเล่นรักบี้ด้วยกีฬาด้วยคือมันอยู่ในโรงเรียน
ปห้าก็เล่นเลย ควบคู่ไปหมดเลย
ก็อยู่ในโรงเรียนทุกคนก็ต้องเล่นให้เป็นครับแต่ว่าอาจจะไปทาง
อ่า
ฟุตบอลโรงเรียนมากกว่าเหมือนก็โรงเรียนเปิดคัดฟุตบอลเราก็ไปคัดฟุตบอลด้วยอ่าพอหมดจากฟุตบอลโรงเรียนเราก็มาอยู่กีฬาภายในโรงเรียนเหมือนเดิมก็ไปเล่นรักบี้เล่นฟุตบอลเล่นวิ่งอะไรเงี้ยครับ
อืม อืม อืมอืม อ๋อสรุปแล้วก็คือเล่นควบคู่กันไป
ครับควบคู่ทั้งโรงเรียนครับว่าเป็นกีฬาแต่ว่าเด่นๆก็จะเป็นทางรักบี้มากกว่า
อ่า แล้วแต่จริงๆเนี่ยสุดท้ายเนี่ยเราเลือกที่จะเล่นฟุตบอลเต็มตัวตอนไหน
ตอนมปลายนะครับเพราะว่าเพราะว่าเหมือน
มปลายเลย
อ่ารุ่นพี่เขาก็ให้คำแนะนำว่าเฮ้ยเดี๋ยวพอจะขึ้นมหาลัยเนี่ย
อืม อืมอืม
มันต้องไปทางรักบี้นะไม่งั้นเอง มันเข้ามหาลัยไม่ได้
อืม
เองจะเอาฟุตบอลไปคัดกับใครอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมอืม
มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเอ้ย มันต้องมีวิธีการดิว่ามันน่าจะไปได้นะฟุตบอลอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมอืมอืม
มันก็เลยเริ่มมาจากพอมสี่มห้ามห้าปุ๊บเนี่ยคุณครูที่โรงเรียนก็บอกว่า
อืม
ลองไปเป็น เด็กเก็บบอลที่นครปฐมก่อนไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ
คุณครูเป็นคนแนะนำ
ครับคุณครูที่ที่โรงเรียนนะครู
ทำไมเขาแนะนำให้ไปเป็นเด็กเก็บบอลก่อน
เหมือนเหมือนจะเป็นสโมสรของนครปฐมเงี้ยครับก็เลยเหมือนอยากจะไปลองดูซิว่า
อืม อืม
อ่าเด็กนักเรียนที่เนี่ย ไปเล่นกับสโมสรได้ไหมอะไรเงี้ยครับ
แล้วคุณก็ตัดสินใจ
ก็ลองลองดูครับเพราะมีเพื่อนๆไปด้วย
อ๋อไปกี่คนไปกี่คน
เราก็ไปไปกันสามคนครับ
สามคน
ครับ
ก็คือก่อนหน้าเนี้ย ก่อนหน้าที่คุณครูจะแนะนำเนี่ยตอนนั้นเราก็เล่นฟุตบอลกันไปแต่ว่าก็ไม่ได้เอาจริงเอาจังอะไรกันมาก
ก็อยู่ภายในโรงเรียนเล่นฟุตบอล
เล่นภายในโรงเรียน
อ่านครปฐมภายในรายการนครปฐมเล่นกรมพละ
อืม
อะไรเงี้ยครับถ้วยขออะไรเงี้ยก็โรงเรียนมาส่งก็มาเตะตามทั่วไป
อ่ะพอเราตัดสินใจไปนครปฐมสโมสรนครปฐม แล้วตอนนั้นเป็นยังไงบ้าง
ครับ ก็ยังไม่ได้เป็นรูปเป็นร่างมากครับเพราะว่าเราไปปุ๊บก็ไปช่วยพี่ๆเขาเก็บลูกบอล
อืมอืม
ก็ไปวิ่งแปบอลแล้วก็
อืม
นั่งรถบัสกลับโรงเรียนอย่างเงี้ยฮะ
อืม
มันก็
กิจวัตรประจำวันเป็นแบบนี้
หลังเลิกเรียนครับก็ก็นั่งรถบัสมาที่นครปฐม
หลังเลิกเรียน ไกลไหม
ประมาณครึ่งชั่วโมงได้ครับ
ครึ่งชั่วโมง
ครับ
อ่าไปเก็บบงเก็บบอลอะไร
ครับก็ไปซ้อมอยู่กับพวกพี่นะครับ
ไปซ้อมด้วยเก็บบอลด้วย
ครับ
แล้วสุดท้ายก็ยังไงต่อครับ
ก็อยู่ที่ประมาณมห้ามหกพอมหกปุ๊บเนี่ยเริ่มจะ มีเส้นทางที่จะไปฟุตบอลมากขึ้น
อืม
ก็ตรงที่ว่าพอดีไปหลังโรงเรียนพอดีอย่างเงี้ยครับแล้วเพื่อนๆเขาไปร้านค้าเขาเปิดหนังสือพิมพ์บอกว่าแบบ
ครับ
ฝากถึงนักฟุตบอลที่ยังไม่มีที่เรียนอะไรเงี้ยครับก็ลองมาคัดที่มหาลัยมหิดลดูศาลายา
อ่า
อ่าเราก็เลยลองชวนเพื่อนชวนชวนกันไปครับ
อืมอืม
แต่พอไปปุ๊บเนี่ยเราก็รู้สึกว่า ภาษีมันไม่ไม่ไม่เด่นขึ้นมาเพราะว่า พบลจะมาฟุตบอลมันก็ไม่น่าใช่อะไรเงี้ยครับ
อืม
เขาก็เลยมีโรงเรียนกีฬาวัดสุทธิ
อืมอืมอืม
มี กีฬาสุพรรณอะไรพวกนี้ครับก็มากันเป็นคันรถอะไรเงี้ย ก็ตามน้ำไปเรื่อย
คือโรงเรียนโรงเรียนอื่นเนี่ยเขาดังเรื่องฟุตบอลมากกว่าเราถูกป่ะเพราะพอปลไปดังเรื่องรักบี้แต่เราเนี่ยดันไปสมัครจะเป็นโควต้าของนักฟุตบอล
ๆครับครับครับใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับก็ลองไปคัดดูนะครับพี่แต่ว่าเขาก็มีหมาย
ของพปล อ่า คัดได้ไหม
มีหมายเหตุให้ดูครับว่า ว่าเรามาจากที่ไหนมีดีกรีไหมอะไรเงี้ยแต่ว่าพวกผมมันไม่กล้าเขียนลงไปเพราะว่า
อืมอืม ดีกรีเด็กเก็บบอลนครปฐมไง
<laughs> ไม่
จัง
ตอนนั้นไม่กล้าเขียนครับเพราะว่ามัน
ครับ
มันมันรู้สึกว่า ไม่รู้จะเขียนเพื่ออะไรอะไรเงี้ย
อ่ะ
เพราะว่าเขียนไป เหมือนเหมือนรู้ตัวเองอยู่บางทีว่าแบบเขียนไปมันก็ไม่ได้ช่วยให้ ให้เขาเลือกเราเร็วขึ้นอะไรเงี้ย
อ่า
ก็เลยไม่เขียน เพื่อนๆก็ไม่เขียนเพราะว่าทุกคนก็เขียนว่าชื่อนี้มาจากโรงเรียนนี้โรงเรียนนี้อะไรเงี้ยแต่พวกเราก็เขียนไว้ว่าพบลแค่นั้นนะ
อ่า จบเลย
ก็จบแต่ว่า
อ่าเขียนไป
ก็ไปคัด ไปแล้วเขาบอกเดี๋ยวเขาจะโทรมาบอกว่าว่าอะไรยังไงอะไรเงี้ยครับ
อ่า แล้ว
พอดีเขาก็โทรมาบอกว่าเฮ้ย เหมือนเขารู้ว่าไอเด็กกลุ่มนี้มันมีเล่นอยู่ที่โปรวินเชียนนครปฐม
อืม
เขาก็เลยโทรมาหาบอกว่างั้นลองไปคัดอีกทีหนึ่ง
อืม
ก็คือคัดไปแล้วรอบแรกรอบสองอะไรเงี้ย
ครับ
พอไปคัดปุ๊บเขารู้ว่าเราเล่นโปรวินเชียนเราก็
อืม
ก็มีภาษีมากขึ้นแค่นั้นเองครับ
อ่าอ่าแต่ตอนนั้นนะไม่ได้ไม่ไม่ทันคิดว่าจะต้องเขียนแบบนั้น
ไม่อ่าครับเพราะว่ามัน เหมือน เหมือนเหมือนรู้ตัวเองบางพี่ว่าแบบ
แล้วเขาเรียกไปคัดแล้วติดไหม
ก็ได้ครับพอก็อยู่ในกลุ่มที่ว่าเป็นโควต้าอะไรเงี้ยครับ
อ๋อสรุปแล้วก็คือได้เพราะฝีเท้าไม่มีดีกรีอะไรเท่าไหร่
ครับก็ก็ <laughs> อยู่ประมาณนั้นนะครับพี่
อ่า
แล้วก็พอต้องมาคัด ว่าจะไปเรียนสาขาไหนอีกพี่
อืมอืม
ว่าอยู่ที่เมืองกาญหรือว่าที่ศาลายา
อ่า
ผมก็โอ้โห แล้วแล้วสมองอย่างนี้ด้วย
อืม
ไม่น่ารอดเมืองกาญจน์ดูแล้วแล้วถ้าไปอยู่นู่นจะไปเล่นบอลยังไงอะไรเงี้ย
อืม อืม อืม
แต่ว่าก็ลองมาสอบดูก่อนครับ
ครับ แล้วสุดท้าย
สอบปุ๊บก็ไปช่วยๆกันครับเพื่อนๆก็ได้อยู่ที่ศาลายาโชคดีไป
ฮะ ได้ อ๋อ ก็ถือว่าเป็นไปตามเป้าหมาย เป็นเป้าหมายแรกของเรื่องของฟุตบอลนะฮะ
ครับ ใช่ใช่ใช่ครับ
จากที่เราเองเนี่ยก็ได้มีโอกาสใช้ฟุตบอลเป็นใบเบิกทางละ
ใช่ครับ
ในการเข้าไปสู่มหาวิทยาลัยแต่จริงๆแล้วเนี่ยเป้าหมายของเราจริงๆเนี่ยคือการเป็นนักฟุตบอลอาชีพหรือว่าการเรียนจบมหาวิทยาลัยดี
ครับ อืมจะไปทางณตอนนั้นผมอิงไปทางฟุตบอลหกสิบเรียนสี่สิบ
ๆณตอนนั้น อืม
แต่ว่าด้วย ด้วย ด้วยสภาพที่เป็นอยู่หมายความว่า วงการฟุตบอลแล้วก็
ครับ
วัฒนธรรมบ้านเราฮะผมก็คิดว่าจริงๆแล้วมันต้อง
อืม
เรียนด้วยเพราะว่า
อืม
พ่อแม่เขาก็อยากให้เราเรียนจบเพราะว่า เขาก็ไม่รู้อีกว่าฟุตบอลจะเลี้ยงชีพได้ไหม
อืมฮึ
อย่างเงี้ยเขาก็เราก็ต้อง อิงครอบครัวด้วยว่าเป็นห่วงว่าเขาก็จะแบบเออไม่ใช่เล่นอย่างเดียวนะเรียนไม่จบสุดท้ายโดนไล่ออกอะไรเงี้ยครับ
ครับ ครับ
มันก็เลย มันก็เลยต้อง ห่วงกันไว้ทั้งซ้ายทั้งขวา
นั่นน่ะสิ มันกลายเป็นห่วงหน้าพะวงหลังไปหมดนะฮะ
ใช่ครับ
มีปัญหาไหมในการ
มัน
เรียนไปด้วย แล้วตอนนั้นเราเล่นเล่นให้กับนครปฐมแล้วยัง
ครับเล่นโปรวินเชียนแล้วครับตอนนั้นแต่ว่าก็ก็เริ่มก็มีครับพี่เพราะว่ามันด้วยการเดินทาง
อ่าฮะ ครับ
ไปไปนครปฐมแล้วก็ กลับมาเรียนอะไรเงี้ยครับมันก็จะมีช่วงที่ไปอยู่หอที่มหิดล
อืม
เราก็ต้องนั่งรถปอสองไปซ้อมที่นครปฐมแล้วก็นั่งกลับ
ครับ
อีกวันก็นั่งไปซ้อมอะไรเงี้ยครับ ก็จะมีช่วงอาจจะเป็นปีสองอาจจะต้องย้ายไปที่นครปฐมไปอยู่ที่นั่นเพราะมีเริ่มรู้จักพี่เขามากขึ้นเราก็อาศัยยืมมอเตอร์ไซค์มาเรียน
ครับ อืม
อย่างเงี้ย
ฮะ
หรือไม่ก็ นั่งรถมาแต่ว่าช่วงประมาณปีสองปีสามเนี่ยแม่ก็เริ่มออกรถให้อย่างเงี้ยครับ
ครับ
ก็โดยการขับมาแต่ว่าเราก็รู้สึกว่า มันมีรถมันก็ไม่ได้ ไม่ดีขึ้นเพราะว่ามันเหนื่อยมากกว่าเดิมเพราะว่าไหนจะต้องรับผิดชอบรถรับผิดชอบตัวเราขับมาเรียนขับกลับไปซ้อมอย่างเงี้ย
ฮะ
มันก็มีอุปสรรคหมดนะครับ
ก็คือพูดง่ายๆว่ามันก็มันเหมือนกับมันฉุดกันไปฉุดกันมาฮะ
ใช่ครับ เราก็ไม่รู้ว่าฟุตบอลที่เราเล่นอยู่เนี่ยมันจะไปถึงจุดไหนเรียนก็ต้องตามให้ได้เพราะไม่งั้นมันก็จะไม่ไม่รอด
อืม แต่สุดท้ายก็เรียนจบ
ครับเรียนจบสี่ปีครับ
นะฮะเรียนจบมา แล้วหลังจากที่เรียนจบเนี่ยก็คือเริ่มที่จะมุ่งเข้ามาสู่ฟุตบอลเต็มตัวแบบจริงๆจังๆเลยไหม
มีครับเพราะว่าเรารู้สึกว่าพอเวลามันผ่านไปปีสองปีมันเริ่มเราเริ่มปรับตัวได้เริ่มลงล็อกแล้ว
อืม
แล้วคราวนี้มันก็เหมือนกับว่านครปฐมเนี่ย เริ่มทำให้เรามีความหวังตรงที่ว่าเอ้ย มีคนเริ่มรู้จักเรามากขึ้นจากที่นครปฐมแล้วพอเล่นไปสักพักการแข่งขันมันเริ่มสนุกมากขึ้นแต่มาก็มาเบรกกับการที่
อืม อืม
ที่เขาต้องจัดตั้งนิติอะไรบุคคลอะไรเงี้ยที่นั่นนะครับมันก็เป็นทางแยกอีกสโมสรอีกครับ
อืมอืม อ่าสโมสร อ่าแล้วทำไงฮะพอเป็นทางแยกแล้ว
มัน มันก็เหมือนมันก็เป็นช่วงจังหวะที่โชคดีของผมด้วยครับก็ได้ติดต่อกับพี่เขาที่อยู่กรุงไทยแต่ว่าเขาเคยอยู่นครปฐมเหมือนกันเงี้ย
อืม อืม
พี่เรวัตมีเรียนเงี้ย
อ่าฮะ
ก็เหมือนอวยพรปีใหม่กันอย่างเงี้ยครับ
ครับ
แล้วเขาก็บอกว่าเออลองมาคัดสิอะไรเงี้ย แล้วบวกกับสถานการณ์ที่นครปฐมมัน มัน ไม่รู้จะออกหน้าไหนเงี้ยผมก็เลยตัดสินใจมา
อ่าอ่า มา
ครับ
แล้วมาคัดนี่เจอกับคู่แข่งเยอะไหม
มาก็ที่ผมรู้จักก็มีโหมีรุ่นพี่หมดเลยครับอย่างเช่นพี่แป๊ะพี่บอยพี่อ่ำพี่โรจน์อย่างเงี้ย
พิชิตพงศ์
ครับหมดเลยฮะ
อำนาจแก้วเขียว
ครับมาก็
รุ่งโรจน์สว่างศรีอืม
ใช่ มาก็ก้มหน้าอย่างเดียวเพราะว่า
เหมือนเราเหมือนเหมือนเราเป็นเด็กต่างจังหวัด
มัน ใช่ครับใช่
เราไม่มีดีกรีอะไรกับเขา
ใช่ใช่ครับ
แล้วเรามาเจอกับพวกเนี้ยซึ่งซึ่งก็แต่ละคนนี่ก็ต้องถือว่าก็พอมีดีกรี
อ๋อพวกทีมชาติหมดแล้วพี่
ทีมชาติหมดเลย
<laughs> มันก็เลยทำให้ผมรู้สึกว่า มันต้องเริ่มยังไงต้องทำอะไรยังไงแต่ว่า
เออแล้วเราทำไงอ่ะ
พอมาถึงปุ๊บผมโชคดีอีกพี่ที่ว่ามีพี่บอยสุประชัยอย่างเงี้ยเขาเขาเขาเคยไปเยือนที่นครปฐมเงี้ยเขาก็
อ่า อ่าฮะ ครับ
หลายๆคนก็เคยเห็นเราเล่นเงี้ยครับพอมาปุ๊บเขาก็บอกว่ามาแนะนำให้พี่แต๊กรู้จักอะไรเงี้ยก็
อ๋อ อ๋อ
พี่แต๊กก็เลยบอกว่าเฮ้ยถ้างั้นยังไม่ต้องซ้อมหรอกเองมาไกลเองกลับไปเคลียร์มาเลย
อืม
แล้วค่อยมาเลย
หมายความว่าหมายความว่าจริงๆเนี่ยพอมีคนแนะนำกับโค้ชแท็กว่าเฮ้ยเด็กคนนี้เล่นดีหรืออะไรพวกเนี้ย
ประมาณเนี้ยก็เลยโชคดี ครับ ครับอาจพี่บอยอาจจะแบบปูทางไว้ให้อะไรเงี้ยครับ
อ่ากลายเป็นว่าเราคัดแป๊บเดียวเขาบอกว่าพี่พี่แท็กอรรถพลปุษปาคมซึ่งเป็นโค้ชกรุงไทยตอนนั้น
ครับ ครับ
บอกว่า ให้กลับบ้านไปก่อนไปเก็บของ
ก็กลับไปเคลียร์ใช่ครับไปเคลียร์อะไรทุกอย่างแล้วก็ค่อยมาซ้อมเลยอย่างเงี้ย
แล้วมาซ้อมเลย
ผมก็เหมือนดีใจครับเพราะตอนแรกก็ไม่คิดว่ามันจะจะจะเร็วอย่างนี้จะได้แบบนี้แต่ว่ามันก็มีปัญหาตรงที่ว่า
อืมอืม
นครปฐมก็จะกลับมาทำอีกอย่างเงี้ยครับ
เขาก็อยากได้เรา
ครับมันก็เลยทำให้ดึงกันไปดึงมาสุดท้ายผมก็ มัน อยู่ๆมันก็ตัดสินใจเองเพราะว่าด้วยด้วยขนาดทีมด้วยมั้งครับว่า
อืมอืมอืม
ธนาคารกรุงไทยมันเป็นชื่อที่มีตำนานมานานแล้วอย่างเงี้ยครับ
อืมอืมอืม
เราได้มาเจอพวกพี่เขาอะไรเงี้ย
ครับ
ผมก็เลยแบบว่าเฮ้ยผมกลับไปไม่ได้แล้วอะไรเงี้ยเพราะผมรับปากทางนี้แล้วเพราะตอนที่ผมออกมาเนี่ย
อืม ครับ
ทางนี้ก็ยังทุกอย่างเงียบหมดอะไรเงี้ยแต่ผมก็ก็ได้คุยกับพี่ๆหลายๆคนที่นครปฐมก็ก็โอเคครับ
อืมอืม ชีวิตที่กรุงไทยเป็นยังไงฮะทั้งเรื่องของฟุตบอลแล้วก็การใช้ชีวิตในเมืองหลวง
ส่วนส่วนมากจะจะไม่ไม่ค่อยได้ โลดโผนอะไรเลยครับเพราะว่าตามเขาอย่างเดียวเพราะไม่รู้ทางไม่รู้อะไร
ครับ อืม
ขนาดมากรุงไทยผมยังเติมเงินมาแล้วก็ขับตามมา
อืม อืม
ขับคุยกับพี่เขาไม่ให้วางโทรศัพท์เพราะว่า
อืม
มันหลงแน่ผมว่า
อืมจริงๆไม่ใช่ว่าคนต่างจังหวัดหลงอย่างเดียวคนกรุงเทพอย่างพี่ก็หลง
<laughs> ครับมันก็เลยมาอยู่อย่างนี้ก็
นะฮะ
ก็ไม่กล้าไปไหนพี่
อืม
ก็มาอยู่กับไปเป็นบ้านบ้านที่ธนาคารกรุงไทยเขาเขาได้
เช่าไว้ให้
ได้เช่าไว้อะไรเงี้ยครับก็ไปอยู่กับพี่เขาเนี่ย
อืมอืม อ่าก็ชีวิตก็คือพูดง่ายๆว่า จะมีแต่ฟุตบอลซะเป็นส่วนใหญ่เพราะว่าออกไปข้างนอกแล้วมันหลง
ใช่ครับ ครับ ก็อยู่กับพี่คนเดียวพี่ไปซ้อมก็นั่งรถเมล์ไปด้วย
ใช่ไหม ก็ตามเขาไปแค่นั้นเองนะฮะ
ครับ ใช่
แล้วเรื่องของฟุตบอลผลงานของเรากับทางกรุงไทยนี่เราได้ยึดตำแหน่งตัวจริงบ้างไหมตอนไหน
อืมได้ได้เล่นบ้างครับพี่ตอนอยู่กรุงไทยก็แต่ว่าแต่ไม่ได้เล่นข้างในเพราะว่าข้างในจะเป็นตำแหน่งตรงกลางจะเป็นพี่แป๊ะพี่ป๋อมอะไรเงี้ยครับ
ครับ ครับ อืม
ก็จะมีโคเน่กาซิมด้วย
อืม
มีเต้ธนัทด้วยอะไรเงี้ยผมอาจจะไปไปเล่นปีกขวาก่อนอะไรเงี้ย
อ๋อก็ได้เล่นตัวจริงแต่เล่นในตำแหน่งปีกขวา
อืม ครับ ใช่เพราะว่าผมมาจากนครปฐมผมเล่นตำแหน่งด้านข้างมาอะไรเงี้ย
อ๋อจริงๆนี่ก็คือเราเราถนัดหรือเราเริ่มเล่นเนี่ยมาจากด้านข้าง
ใช่ครับเพราะว่าเหมือนเหมือนน้าสถิตทวีนุชเขาวางว่าเราเป็นเด็กเนี่ย
แล้ว อืม
เราสามารถที่จะใช้วิธีการในการขึ้นไปเติมในการรับแล้ววิ่งสอดมันจะง่ายกว่าตรงกลางเนี่ย
อ่า อ๋อก็คือถ้าตรงกลางเนี่ยมันเก๋ามันต้องใช้ความเก๋าประสบการณ์
ครับมันอ่ามันเยอะมากครับ
เพราะว่ามันจะสามร้อยหกสิบองศาคู่แข่งมันมาได้หมด
ครับ ครับ
แต่ด้านข้างเนี่ยเราระวังได้อยู่แค่ด้านเดียวสองสามด้าน
ครับน้าเขาใช่ ใช่เขาก็แนะนำว่าถ้ามันไม่ได้จริงๆก็ฝากเขาไปแล้วพอบอลไปก็วิ่งเอาแค่นี้พออะไรเงี้ย
ถูกไหมฮะ อ่าอ่าอ่า
มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเออเอาที่เขาบอกนี่แหละเขาคงเห็นว่า
ครับ
มันเป็นวิธีที่ดี
แล้วมาเล่นกองกลางตัวตรงกลางเนี่ยตอนไหน
ตอนที่ย้ายมาบางกอกกล๊าสเนี่ยครับ
หลังจากที่กรุงไทยเนี่ย
ครับ
เขามีการเรียกว่าขายสิทธิ์ให้
ครับ
และเป็นบางกอกกลาส
ครับ
ความรู้สึกของเราตอนนั้นนะที่เราเป็นนักฟุตบอลของธนาคารกรุงไทยเอ๊ะเรามีฉุกเอ๊ะขึ้นมาบ้างไหมว่าเอ๊ะบางกอกกลาสนี่คืออะไรเป็นยังไง
ครับ มี มีมีมีครับก็มีได้คุยกับพี่ๆที่อยู่กรุงไทยว่าเฮ้ยเขามาเทคโอเวอร์นี่มันมันชัวร์หรือเปล่า
อืมอืม
แล้วแล้วแล้วมันจะไปได้ถึงไหนอะไรเงี้ย
อืม
มันตอนนั้นมันก็มีหลายๆคนที่แบบเตรียมหาสโมสรอะไรเงี้ยครับแต่ว่าด้วยทางผู้ใหญ่เขาบอกว่าดึงทั้งชุดเลย
ครับ อืมอืม
เราก็รู้สึกว่าอ้าวพี่ไปด้วยผมก็ไป
อืม
อ้าวไปด้วยกันนี่แหละยังไงก็อยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยครับ
อืม อืม
แต่ก็มีที่เมืองทองที่ซื้อพี่แปะไปก่อน
อืม
แค่นั้นเองครับ
เอาละพอมาเป็นบางกอกกลาสได้เข้ามาสัมผัสจริงๆเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ ก็เป็นรูปเป็นร่างมากกว่าตอนอยู่กรุงไทยครับเพราะว่า
อืม
ด้วยทางคุณประวินเขาเตรียมทุกอย่างไว้หมดแล้วมั้งครับว่าจะต้อง
ครับ
take ตัวนี้คนนี้เอ่อทีมนี้มาแล้ว
อืม
มีอะไรที่ต้องเสริมต้องเพิ่มอะไรเงี้ยแต่ด้วยด้วยนักฟุตบอลมันอยู่ด้วยกันมาต่อก่อนหน้านี้ครับพี่มันก็เลยทำให้ผลงานมันดีขึ้นดีขึ้นบวกกับสวัสดิการหรือว่าทุกอย่างมันเข้ามา
อืมอืม ครับ อืม
support เราด้วย
อืม
ก็ทำให้ปีแรกเป็นเป็นปีที่ดีที่ที่ที่ทำผลงานกันได้ดี
และเราเองนี่ก็ได้ลงเล่นอย่างสม่ำเสมอ
ได้ได้ได้ลงเล่นครับ
ใช่ไหมฮะ
ครับ
อ่าก็ถือว่ามาอยู่กับชีวิตที่บางกอกกลาสนี่ตอนแรกยังสงสัยอยู่
ครับ
ว่าเอ๊ะถ้าเข้ามาถ้าเปลี่ยนมาเป็นบางกอกกลาสแล้วจากกรุงไทยมาเนี่ย
จะเป็นยังไง
มันจะเป็นยังไงมันจะดีไหมหรือว่ามันจะแย่แต่พอมาเจอนี่ก็คือมันดีเกินกว่าที่คาดเอาไว้
ครับ ครับใช่ครับ
ผลงานทีมเองก็ดีด้วย
ใช่ครับ
แล้วเราก็เล่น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 ไปเรื่อยๆใช่ไหมฮะ
ครับ
แล้วพอมาถึงวันหนึ่งนะครับในช่วงก็ต้องบอกว่าช่วงนั้นเนี่ยก็ประมาณน่าจะเป็นประมาณปี สองพัน สองพันสิบสี่
สิบสี่
สองพันสิบสี่ ตอนนั้นมันเกิดอะไรขึ้นที่มีการปล่อย
อืม ครับ อาจ
พีรพงศ์ไป
ผมว่าผมว่าน่าจะเป็นเรื่องทางด้านจำนวนนักฟุตบอลนะอาจจะเป็นด้วยด้วยเทคนิคที่ว่า อ่าช่วงแรกที่เขาใช้ปุ๊บเนี่ยแล้วมันลงล็อก
อืม
แล้วบวกกับว่าผมเองไม่ไม่ตอนนั้นฟอร์มอาจจะตกลงไปแล้วก็ไม่สามารถแย่งตำแหน่งได้อย่างเงี้ยมันก็เลยต้องปล่อย
อืม
เพื่อเพื่อที่จะ ไปเติมเติมพลังของผมใหม่มั้งฮะแค่นั้นเองผมก็เลยรู้สึกว่ามันน่าจะเป็นเกี่ยวกับการเทคนิคว่า
อืม
มันคนที่มีอยู่เนี่ยมันสอดคล้องในเทคนิคที่เล่นอยู่แล้วอะไรเงี้ย
ก็คือก็คือพูดง่ายๆว่ามีตัวที่มาแทนเราในตำแหน่งนั้น
ใช่ครับ ใช่ก็คือ ผมว่ามันลงล็อกนะครับตอนตอนที่แบบพอเราไม่ไม่ได้เล่นปุ๊บเนี่ยทีมมันไปได้อะไรเงี้ยผลงานดี
อ่า แล้วรู้สึกยังไง
ผมก็ตอนนั้นมันยังเป็นวัยรุ่นนะครับพี่ผมก็รู้สึกว่าไม่เป็นไรครับมาปล่อยยืมก็ได้เพราะว่า
อืม
ผมจะได้ไป พิสูจน์ให้หลายๆคนเห็นว่าผมคิดว่าผมยังเล่นได้อยู่อะไรเงี้ยอืมมันก็เลย
อืม ไปอยู่กับสิงห์เชียงรายครึ่งฤดูกาล
ใช่ครับ
แล้วจู่ๆถูกเรียกกลับมา
ครับ
อ่ะตอนนั้นรู้สึกยังไงเซอร์ไพรส์ไหม
ก็ ไม่ถึงกับเซอร์ไพรส์มากครับพี่ตรงที่ว่าผมอาจจะไปที่เชียงรายแล้วผมได้เล่นมั้งครับได้เล่นปุ๊บก็อาจจะมี
อืมอืม
ผลงานมากขึ้นกว่าเดิมอย่างเงี้ยครับก็เลย
อืมอืมอืม
ทางบางกอกก็เลยดึงกลับมาช่วยอะไรอย่างเงี้ยครับอืม
อืม ก็การกลับมาครั้งนั้นเนี่ยมันมันมีอะไรที่เราเปลี่ยนแปลงไปไหมกับการเล่นของเรากับบางกอกกล๊าส
อาจ อ่าผมรู้สึกว่าอาจจะตอนตอนที่อยู่เนี่ยมันเหมือนอยู่แล้วเรา เราลืมตัวตนของเราไปตรงที่ว่ามันอาจจะสบายมากขึ้นสบายกว่าเดิมจนแบบว่าความทะเยอทะยานมันลดลงหรือเปล่า
อ่า อ๋อคล้ายๆกับไฟเนี่ยมันเริ่มมอดว่าเอ้ยยังไงเล่นยังไงก็เดี๋ยวก็ตัวจริง
อ่าประมาณนี้ครับ ครับอ่ายังไงเล่นไปก็ก็น่าจะออกแบบนี้นะเดี๋ยวก็แบบนี้มันก็ไม่มีอะไรพัฒนามากขึ้น
อ๋อ อ๋ออ่าอ่าอ่า
ผมผมก็มองว่าพอกลับมาปุ๊บเนี่ยเราก็ไม่ประมาทละ
อ่า อ๋อ
อ่าประมาณนี้ครับ
เราเริ่มรู้แล้วใช่ไหมว่าเฮ้ยอะไรในในนี้มันก็ไม่แน่นอน
ครับ ใช่ใช่เพราะว่าทุกอย่างเขาก็มันเป็นการแข่งขันกันหมดอย่างเงี้ย
ครับ
อืม
แล้วการเล่นให้กับบางกอกกล๊าสบรรยากาศแฟนบอลเนี่ยคือจริงๆพีรพงศ์ก็เป็นคนหนึ่งที่แฟนบอลค่อนข้างชอบ
ครับ
นะฮะแล้วเราเองเนี่ยก็ถือว่ามีอัธยาศัยกับแฟนบอลค่อนข้างค่อนข้างดี
ครับ
รู้สึกยังไงกับแฟนบอลของ บี จี
ก็ก็ดีอะน่ารักทุกคนครับแต่ก็
เขาเรียกเราเจ้าชายกระต่ายแก้ว
เขา เขาเขาผมก็คงอยู่นานมั้งครับก็เลย ตั้งกันไปอย่างนั้นนะ
เหรอ
ครับ
อ่ะแต่ว่าจริงๆชาตรีอยู่นานกว่านะ
ใช่ครับ
<laughs> นะ
อาจจะเป็นด้วยด้วยด้วยผมอาจจะพูดเยอะกว่าชาตรีมั้งครับแล้วก็แบบว่า
อ่า
มีใครผมก็ทักทายอะไรเงี้ยแต่ชาตรีเขาเป็นสไตล์นี้ครับ
อืม
ครับ
ก็เลยก็โอเคเราอยู่กับเราอยู่กับ บี จี เราก็อยู่ไปเรื่อยก็ถือว่ามีความสุข
ครับ ครับ
ฟอร์มการเล่นของเรา พอเวลามันผ่านไปเรื่อยๆเนี่ย
ครับ
ฟอร์มการเล่นของเราเนี่ยเรารู้สึกว่ายังไงบ้าง หมายความว่าจากที่เราเคยเล่นแบบ โอ้โหแบบเดินเกมรุกแล้วก็แบบว่าเติมเกมรุกดุดันไปไปไป
ครับ
หลังจากนั้นเนี่ยมันมีการพัฒนายังไง
อาจอาจจะด้วย การเปลี่ยนแปลงทางด้านฟุตบอลของบ้านเรามันเปลี่ยนไปโดยที่ว่า อาจจะมีการฟุตบอลมันจะเร็วขึ้นแล้วด้วยอายุเราเพิ่มขึ้นการทดแทนมันก็จะมีเข้ามาอย่างเงี้ยครับ
อืม
น้องๆก็จะมีการ วิ่งมากกว่าแต่ว่าเราก็
อืม
เหมือนปรับ ปรับตัวเองให้เข้ากับสถานการณ์นะครับว่า จังหวะนี้หรือว่าชั่วโมงนี้เราควรจะใช้แบบไหนอะไรเงี้ยอาจจะมีมากมากขึ้นครับแต่แต่ก่อนนี่คือไปไปไปอย่างเดียว
อืม อืม
อะไรเงี้ย
คือพีรพงศ์ในตอนก่อนก็คือเล่นบอลเร็วเล่นบอลดุแบบฟิต
ครับวัยวัยรุ่นนะครับพี่
ฟิต fighter ใช่ไหม
<laughs> วิ่ง
แต่พอหลังจากนั้นเนี่ยจะเน้นในเรื่องของการคุมจังหวะของเกม
อ่าประมาณนี้มากมากขึ้นด้วยด้วยหลายๆอย่างครับพี่ตรงที่ว่าเราได้เหมือนได้มีโค้ชหลายๆคนเข้ามาแล้วก็ได้เข้ามาเสริมทางด้านเทคนิคว่าจริงๆแล้วเนี่ยที่เราวิ่งไปเนี่ย
อืม
มันอาจจะไม่เกิดประโยชน์ก็ได้มันอาจจะไปทับลายของคนอื่นอะไรเงี้ย
อืม ฮะ
โดยที่อาจจะมีการยืนตำแหน่งมาเข้ามาสอดแทรก
ครับ อืมอืม
เราก็ทำให้เราเข้าใจฟุตบอลมากขึ้น
อืมนะฮะแต่ว่าก็มันก็มีช่วงช่วงหนึ่งที่แม้ว่าเราจะเข้าใจฟุตบอลมากขึ้นเราจะสามารถเล่นได้ดีแต่ว่าเราเองก็ถูกปล่อยไปอีกครั้งหนึ่ง
แค่นั้นนะครับ ครับก็เป็นช่วงปี สองพันสิบแปด ที่ที่บางกอกกล๊าสได้ตกชั้นมันก็เป็นอะไรที่ที่ทุกคนคงไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นอะไรเงี้ย
อืม ช็อกไหมฮะความรู้สึกเราตอนนั้น
ช็อกครับช็อกช็อก
นักฟุตบอล ฮะ
ผมเองก็ไม่ไม่อยากให้มันเกิดขึ้นเพราะว่าด้วยประวัติสโมสรด้วยอย่างเงี้ยครับไม่อยากให้มันเกิดขึ้นเลย
อืมอืมอืม คือคือถ้ามองเรื่องของปัจจัย
ใช่ครับ
เรื่องของรายได้เรื่องของสวัสดิการเรื่องของอะไรที่สโมสรมีให้แบบเต็มที่แต่พอแล้วมันก็ตกชั้น
ครับ มันไม่น่าเกิดขึ้น ครับ
พอมันตกชั้นไปแล้วตอนนั้นพีรพงษ์ทำไงต่อ
อืมก็ยังผมก็ยังคิดว่าเราจะสามารถกลับมาได้นะแต่ด้วย
อืม
ด้วย ด้วยของทีมมั้งครับเขาก็เลยรู้สึกว่าต้องมีการเปลี่ยนแปลงเพราะว่าเราหล่นลงไปข้างล่างอะไรเงี้ยแต่ผมก็ไม่คิดว่าถึงกับที่จะต้อง อ่าออกย้ายทีมอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็
อืมอืม
มีหลายปัจจัยมันก็เลยต้องทำให้ต้องลองย้ายทีมอีกครั้ง
ก็ต้องไปอีกครั้งหนึ่งนะฮะไปอีกครั้งหนึ่งแต่ในใจ
ครับ
ก็ยังเอาใจช่วย
ครับเพราะว่าผมคิดว่าพอลงไปข้างล่างแล้วยังไงก็ ไม่ไม่ยากอยู่แล้ว
ยังไงก็ต้องกลับมา
ครับเพราะว่าเหมือนเหมือนทางนี้รู้แล้วว่าประมาทไม่ได้แล้ว
บี จี ยังไงก็ต้องกลับมา
ครับ
แล้วขณะเดียวกันพีรพงศ์ก็คิดว่ายังไงตัวเองก็ต้องกลับมาอีกทีหนึ่ง
<laughs> ก็กลับมาแต่ยังไม่รู้ฐานะอะไรครับเพราะตอนนั้นด้วย
อ่าแล้วแล้วเป็นไง
ครับผมก็เลย ก็เลยมุ่งมั่นแค่ฟุตบอลอย่างเดียวครับว่าแบบ
อืม
ไปไหนๆมาแล้วก็ ทำให้มันเต็มที่ครับเพราะเราก็ไม่รู้ว่าเราจะได้สนุกอีกนานเท่าไหร่อะไรเงี้ย
ครับ อืมนะฮะก็จริงๆแล้วเราเองเราถือว่าเราเป็นนักฟุตบอลที่มีเรื่องของ
อืม
การรักษาวินัยเรื่องของระเบียบวินัยมากน้อยแค่ไหน
ครับ ก็ณช่วง หลังมาเนี่ยผมรู้สึกว่าต้องการแข่งขันมันสูงการดูแลตัวเองต้องมากขึ้น
อืมเพราะว่าอายุเราก็เริ่มเยอะด้วยถูกไหมไม่อย่างนั้นนี่ถ้าเกิดว่าเราไม่ดูแลรักษาตัวเองเนี่ยเราจะแย่
ครับ ใช่ครับใช่ครับ <laughs> ใช่ครับ
มีช่วงเวลาที่เราอยากเลิกเล่นบอลบ้างไหมฮะ
ไม่มีครับ
ไม่มีเลย
สำหรับผมไม่มีนะ
แล้วมีช่วงเวลาที่เราเคยรู้สึกท้อบ้างไหม
มีครับมีช่วงท้อเหมือนกับว่าด้วยอาการบาดเจ็บมันเข้ามารบกวนด้วยครับเป็นเป็นหายหายเป็นเป็นหายหายแต่ว่าก็ด้วยสภาพสังคมสภาพแวดล้อมมันก็ทำให้เราขึ้นมาอีกได้
ครับ อืม
ครับได้ไปเจออย่างพอย้ายออกไปปุ๊บเราก็ได้ไปเจอกับสิ่งแวดล้อมใหม่ๆ
อืม
มันก็ทำให้เรารู้สึกว่าเอาหน่าต้องมาสู้อีกครั้งเผื่อมันจะประสบความสำเร็จก็ได้อะไรเงี้ยครับ
หมายถึงว่าพีรพงศ์มีวิธีคิดมีแนวคิดของตัวเอง
ครับ ครับ
แนวคิดของตัวเองเนี่ยก็คือเวลาถ้าเกิดเวลาเราท้อหรือเราเกิดปัญหาเราทำยังไง
ผมผมจะจะคุยกับตัวเองว่าแบบเหมือนเรามาไกลมากอะไรเงี้ยแล้วจะมาแบบเสียเปล่าประโยชน์มันก็ไม่มันก็ไม่มีอะไรดีขึ้นเพราะฉะนั้นแล้วก็จะมีครอบครัวมีคุณพ่อคุณแม่ที่คอยดูความสำเร็จเราอยู่อะไรเงี้ย
อืม อ๋อ
ผมว่าด้วยด้วยความที่พ่อกับแม่บอกว่ามันต้องสู้ต้องอดทนอะไรเงี้ย
ครับ
มันก็ผ่านช่วงอะไรที่มันร้ายๆมาได้
อ๋อคำคำว่าพ่อกับแม่เนี่ยจะคอยเป็นกำลังใจให้เราถูกไหม
ครับ ใช่ครับ
แต่ก็จริงๆแล้ววันเนี้ยก็คืออย่างคุณพ่อเองเนี่ยก็ต้องบอกว่าก่อนหน้าที่พีรพงศ์จะมาเล่นฟุตบอลเองก็เคยเจอกับปัญหานี้เหมือนกัน
ครับ
ปัญหาที่คุณพ่อเองอยากจะให้เล่นรักบี้แต่พีรพงศ์กลับเลือกฟุตบอลใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ครับ
คือณตอนนั้นเนี่ยถ้าเราย้อนกลับไปนี่คืออะไร
แต่ อืม อ่าอาจจะเป็นด้วยคุณพ่อเขาไม่ได้ไม่ได้เคร่งมากนะครับตรงที่ว่าพอเขาก็รู้แล้วว่าเราอยู่ในโรงเรียนน่ะเราเล่นรักบี้แน่นอนละพ่อคิดว่าเราเล่นรักบี้เล่นรักบี้เล่นรักบี้
อ่า อ่า
แต่ว่าเราก็มีไอ้ช่วงเวลาที่เราไปแอบเล่นบอลเนี่ยเขาก็ยังไม่รู้แต่เขาจะมารู้อีกทีช่วงมปลายละ
อืม อืม
ว่าเราเนี่ยไปเล่น Provincial League แล้วนะ
เอาจริงกับฟุตบอลละ
อ่าไป Provincial League ปุ๊บคราวนี้พ่อเขาเริ่มแบบเฮ้ย
เฮ้ย
เออมันมันมีรูปมีร่างเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้นอย่างเงี้ยเขาก็จะ
ยังไงวะเนี่ย เขาโอเคไหม
เขาโอเคครับก็จะมีช่วงที่อ่าปิดเทอมหรืออะไรอย่างเงี้ยครับเขาจะมารับมาส่ง
อ่า
ซ้อมนครปฐมกับลาดลีเขาขับรถให้อย่างเงี้ยครับ
ครับ แสดงว่าคือณวันนี้เนี่ยถ้าเอ่อเคยเจอกับคุณพ่อคุณแม่เคยคุยกับคุณพ่อคุณแม่บ้างไหมณวันแบบช่วงหลังๆมานี่เลยเนี่ยเขารู้สึกยังไงกับลูกที่ตอนนี้เนี่ยโอ้โหได้เป็นนักฟุตบอลอาชีพมีคนรู้จักมีคนรักมีอะไร
ก็คง ก็ไม่หรอกครับก็ก็เป็นปกตินะครับผมว่าแต่ว่าพ่อเขาคงจะแบบว่าอยู่แถวบ้านก็คงจะสนุกกับเพื่อนๆอะไรเงี้ยลูกเล่นอยู่ที่นี่อะไรเงี้ยครับแต่ว่าเดี๋ยวนี้ฟุตบอลมันทันกันหมดแล้ว
อ่า อ่า ครับ
ครับทุกจังหวัดก็มีหมดอะไรเงี้ย
ครับพีรพงศ์วางเป้าหมายของชีวิตของตัวเองไว้ที่ตรงไหนณตอนนี้ล่ะ
ตอนนี้อะครับอยากจะประสบความสำเร็จกับบางกอกกล๊าสให้ได้มากที่สุดครับเพราะว่าถ้าเปรียบเทียบแล้วผมว่าน่าจะเป็นทางตรงสุดท้ายนะไม่ใช่โค้งแล้วฮะถ้าตรงจะเข้าเส้นชัยแล้ว
อืม ทางตรงจะเข้าเส้นชัยแล้วยังไงก็ต้องเอาให้ได้แต่จะ
ครับผมก็คิดว่าน่าจะด้วยปีนี้ด้วยการเริ่มต้นที่ดี
อืม
ผมว่าสนุกนะแต่ว่ามันด้วยสถานการณ์
อ่าฮะ
ของโลกตอนนี้มันก็ช่วยๆกันไปก่อน
ครับสุดท้ายมีอะไรอยากจะฝากบรรดาแฟนๆเอ่อเอาเป็นคนไทยเลยแล้วกันนะ
ครับ
ที่ได้ชมพอดแคสต์ของเราตรงนี้เนี่ยเรื่องของไวรัสโควิดกับเรื่องพิษเศรษฐกิจเรื่องอะไรทั้งหลายแหละพีรพงศ์ฝากได้เลยครับ
ครับก็ฝากถึง น้องๆนักฟุตบอลก่อนแล้วกันนะครับว่าถ้าหากเราเลือกที่จะเดินทางนี้แล้วเนี่ยก็ต้องมีความอดทนความมุ่งมั่นแล้วก็ตั้งใจกับมันนะครับแล้วผมว่ามันจะพาเราไปสู่ความสำเร็จได้
ครับ
แล้วก็อยู่ในช่วงช่วงนี้ด้วยที่เราเจอพบเจอกับไวรัสโควิด สิบเก้า นะฮะก็ขอให้ทุกคนต้องร่วมมือร่วมใจกันนะเราจะผ่านวิกฤตนี้ไปได้แล้วก็กลับมาดูฟุตบอลกันอีกครั้งนะครับ
ครับ
ยังไงก็รักษาสุขภาพกันทุกคนนะครับ
อ่ะนะฮะแล้ววันนี้นะครับก็ BGPU Podcast ก็ต้องขอขอบคุณพีรพงศ์พิชิตโชติรัตน์นะครับ
ครับ นะครับ
เราสองคนลากันไปเลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในเทปหน้า สวัสดีครับ
นี่ครับ